สวัสดีครับเป็นแฟน The Lord of the Rings Online อันนี้เราอยู่ใน ที่ราบสูง Gorgoroth นะ ฟังแล้วก็งงว่า มันที่ไหนวะ ที่ราบสูง Gorgoroth ที่แห่งนี้ก็จะมีจุดที่ เราคุ้นชื่อกันบ้างเล็กน้อยก็จะมีอะไรบ้าง
New Morgul blades and other evil implements were hewn from the cursed iron mined from the pit and hidden away in dark places.
มี หอคอย
Who knows what evil is still locked away in these mountains?
นี่ เมื่อกี้เราเก็บ Lost Law มานะเป็นเรื่องที่แบบเหมือนถูกลืมไปแล้วอะไรเงี้ยเรื่องเล่า นี่นะตกลง Gorgoroth เนี่ยคือ มีอูดุน ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของที่แห่งนี้อูดุน เนี่ยอยู่ซ้ายบนเนี่ยนะ อูดุน เนี่ยอูดุน อูดุนเนี่ยนี่อูดุน ที่ราบสูง Gorgoroth Plateau of Gorgoroth แล้วก็มี โอโลดูอินหรือว่าเมาท์ดูน มีนัสมอร์กุลก็อยู่นี่แถวซ้ายๆเนี่ยมีนัสมอร์กุล อันนี้คิริตอุงโก เป็นหอคอยคิริตอุงโก นี่แหละ มันก็คือ Mordor นี่ที่เราเรียกแหละแต่ความจริงถ้าเราเรียก Mordor มันใหญ่กว่านี้มากนะ มันต้องเรียกเป็นโซนๆไปคือโซนนี้เขาเรียกเป็น Gorgoroth ก็ลักษณะ ภูมิประเทศเป็นที่ราบสูง Gorgoroth อย่าง มีนัสมอร์กุลเนี่ยบางส่วนก็อยู่ใน Mordor เนี่ย มีนัสมอร์กุลมันอยู่นี่ เนี่ย Mordor มันกำแพงอยู่เนี่ย เพราะงั้นมีนัสมอร์กุลก็ มันอยู่ในกำแพงนี้นะกำแพงของ Mordor กำแพงมันไม่ใช่เป็นกำแพงแบบมนุษย์สร้างมันเป็นกำแพงจาก แนวทิวเขาอะ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเนิน ทะเลสาบแห่งเนิน ก็อยู่ที่นี่ อูดุนก็เป็น ที่สร้างอันเนี้ยไอ้กรอน Hammer of Underworld กรอน ที่ไปถล่มกำแพงเมืองมินาทิลิสนั่นแหละกรอน สร้างที่อูดุนนี่แหละ ส่วนถ้าเราจะทำ deed ของ ที่เนี่ย ของ Gorgoroth เนี่ยแนะนำว่า อย่าครับ อย่าทำดีกว่า ให้เราทำ Black Book อันเดียวเลยนะเป็น epic ของเขาอะ Black Book เพราะว่า deed ของที่เนี่ยมันห่วยห่วยนะครับ deed ที่นี่ <laughs> ห่วยห่วยดูรางวัลเนี่ย โอ้โหอะไรบ้างเนี่ยไม่มี LP สักอัน LP ไม่มี Virtue ก็ไม่มีโอ้โหแบบกรอบที่นี่กรอบเนี่ย เสียเวลาเปล่าๆนะใครมาเก็บ deed ที่นี่นี่กรอบ เรียกว่าไม่มีเงินรางวัลเลยแม่ง ทำงานฟรีอ่ะที่เนี่ย <laughs> กรอบเลยล่ะ ยิ่งกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกที่นี่นะ เหงาเลยครับรางวัลก็ไม่มี เพราะงั้นให้เราเน้น ทำ Epic Quest ก็พอ อันนี้นะ อย่างน้อยมันก็จะให้เป็น Class Trait Point ให้กับเราอ่ะถ้าเราทำไปถึง limit มันนะให้ Class Trait Point เรา อันนี้เราไปที่ Black Gate แต่เซิร์ฟมันจะปิดแล้วป่ะเดี๋ยวเราออกก่อนแหละเราเอาออกแล้วเซิร์ฟจะปิดแล้ว โดนไล่แล้วตอนนี้ ปิดนะปิดเซิร์ฟประจำ week ประจำสัปดาห์ก็วันพุธ ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มมันจะปิดทุกทีปิดประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่ ปกติมันจะประกาศ3 ชั่วโมงทุกทีอ่ะแต่บางทีก็2บางทีก็มี4นะบางทีมัน4มันจะประกาศแบบ ประกาศเติมมาประกาศเสริมมาว่าเป็น4อะไรเงี้ย
What is this talk of prisoners?
แต่ ปกติ ก็ 2 ชั่วโมงอ่ะ
You have brought an Easterling out of Mordor? The air in Udun is filled with choking fumes and unhealthy vapors.
โอเคเราน่าจะ ไว้แค่นี้ก่อนนะที่มันไล่แล้วเซิร์ฟมันไล่แล้ว2 นาที logout โอเคนะเจอกันใหม่ครับในคลิปถัดไปคือ Gorgoroth ที่ราบสูง Gorgoroth หน้าประตูดำนะโมลานอน